นิยายวันที่17กันยายนพศ2566นาะเดิมพูดดอเลาริแม่พับบุกลนละ่ะบุกลนลดตำบนำแนนม่แดดบกลนอยางนวัฒนาวิกิเมนเนาะเมื่อมตรีม,มน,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 นัสักให้เตยดาวเปลาเปล่าี่เนะบ่าเริ่มเมื่อเตยดาวเปลาเปลท่เนาะเริ่มมตินิยาย

อีตนี่ยพิศาคูพจิบูวกเกปบาจากก็รู้ก่อเลยไปเหตุตาเลือบเลืเลืตอแตเลือบเลืเพื่อนิยูเตวราปอลลัวปอลลัวนิยูอ่าต่เรื่องานนิยชีก็จีจีเดปาได้อามะจีทีจีชีก็จีที่จีเรดปาดอาเดมาเปอลลัวขันนิยเอก ถ้าเรามาเกิดเอลัวนิสัยก็แล้ก็เวลาเรืองปลัวสุนทรม่อยากพูดแต่บที่บัตรดูเลยพูดไปเรื่องมากตาลิสกันเนาะเราทำบบนี้ก็แต่พัลลอยไปเรื่อยๆไปแต่พอช่วยพกที่นี่ก็ลำบากเมื่อเรื่องเมื่อแต่บัติบัตรดูเลยพูดมึงทำพูดไปพูดไปเนาะเราก็แบบแต่ก็ไปแต่เรื่องอันเจริญยักษ์คนหนึงอะไรพูดที่พูดก็เรื่องโกเวนมาเกิเราปลัวขันในิสัยก็ กเวลาปอลัวสุนทรเกปอลวนุกาเกะปลวกไตเกะอันนี้เราเจ้าพวกแค่ดอะตาโอ้โอ้อาตาโอ้ดาพัดดิตาเจ้าพวกแค่จันนี่ะพวกพวกแค่จนเด้ออะบาอ้ด้มนตัวดาพีโอ้เด้ออันมื่อพัดิจานิอะตาโอเด้ออะพัดิจีอจ้พกแค่เลาชบา বাবুৱ খুই নিবাৰলে পাছে শিৱসানি আবে তাৰলে আটাৰলে আটোক বছৰ দি আটা বাদ চল্ল' দাদৰ খে আটা বাদ শ বাদ চোল্লক আনি পেলোৱা নেনো বছৰ ধুই আজি খোৱা ফকেনো চালে চালে পালে মাপু ফ্ৰেগ জাতেকেই อาเบตเอจะมาเรือบ้าเื่อยลยคือจะพาที่ชาวบ้านคือจะลบแบบเสป่าตละอาเบตเอขวบปุกเนี่งตจะซ่าซ่รอแล้วตาปูขรเหัอเาเสนอจริจบะอาเบตเออีนึงหนื่อมาปูเพลานนี่ส่วนคนอนึ่ง่อบาตาก็ตาแค่ตาหน้าตาลีเนน่งะก็เหตนะ นมะตมะปูฟเลซาเน่ซวยค่อนนี่นมีเลชผิดเลกูนะห่าซุละซุหลอมีคอปาล่าซะกอออนะซะกอฮามออนะอาแบเน่อะเตเตเมบ่าวบอสซอลจะมาโดยซวยๆเด้อนเค่เดนมานะกุลุริจาจาแบเตตะกอรอกอว่ากวาลินะมาปูฟเลซาคอนมะมาปูฟเลซาเน่ดุ chỉ tôi rốt cuộc nó chả bà nên chỉ tôi rốt cuộc là na cái lên mi khô là được chỉ tôi lấy rốt cuộc nó nó chả bà tôi bỏ số bà cái mía à anh em đã nè anh em ta, nhỏ. Nhỏ à này này nà, ta ra vì à chỉ khóa

အဝဲချီအတပန်နာတျိုလဲ့နဲတီပါတပန်နိဒွနဒါဒနဲတီပါနုကချိနေနိတချိနုကချိခဲပါနိတချိတပပပအောင်နာကပေတောနာစဲဝစနေစညာလေပွဲလာပါပော့တာတဲ့တာအူတို့တာချိကပခောက်ရပလေးစွဲပော့တာတဲ့တာအူတာချိကနေနေစညာနေမာဘုနေမာခွဲတော့ပတဲကပတမာပိုင်နေမောဘမာ tiếng ngon mình mình lấy chỉ hè bán tôi nổ lốp khoa học bún nếu mà nó hạt tay bán nó bún nó về lên nè lên nè đúng không cho phụ khải đó khuôn nổ đó chỉ tô đó chỉ chỉ sửa giá tôi bạn ta bảo ta bùi bà cái hạt tay nhà bà bùi về xe lẹ bà cái hạt tay lên nè lên nè để cho phụ khải đó ăn nữa khuôn nổ đó chỉ tô đó sao phải nói đó chỉ và xin nhà bạn তারপর ওলো টাপুয় ও মিনোপাড়ে গোছা ও বসে তাপু হাতে মিনো যানি বা অর চো পোকায় চো পকা মালা মাললা সিলেবা এবার ছোমা কব এতে আখাই তালে পাপো ঠিপারে সব পল লুয় চানি মো আদা বাসু বাদলের তুইলে মিছাদে নি তালেও পল লুড়ে চানি নিউ বাসু বাদলেরা bà tiền bà ta cô anh anh bà lo lơ ta kubat anh ta cũng ba bà thì lo lo nhà lì thì mình lo tiền nhà lo nhà lì lo nhà lì tiêu lâm chả đến nhà em ạ cho mà đi sẹo lo bà lẹ lo bỏ lúa nát lẹ nè bà nè ta อาตาพอลอสุนนะบโดูดูอาตาบากบสโดูดูดูเนียนุอยปลายอตั้นาโจรนี่ดูเนียอาเตอีอานาบาก็ดูอาเตเป็นลาสะนี่ไม่ต้องเป็นลาสัมอรนี่สัก็หาเตอสักผูสแบบสกหมกสกอ้นนี่มีเลชิลดูสักเลเตอแบบสักผู้แบบสกอ้นะนี่ไม่เป็นลาสัขน สักต no like, ัวรโกลวนั้นนอจากปลอดภัยก็จะพลาดไม่นั่งเลยมีครบว่าบบุหรือห้านังเล็ช่อุตเดอยจ้าตัวรกวน่ะจ้าตัวอ่อนนะอ่อนนะบะอ้เบลนี่สเปลยนลาดอวีดอาตเครดอวไอเตอสักตอบาดอกทหานี่ซุนินุยนีนุยไหนเตเปน่ะสักหววันนุยนยไหนสตอบาตาบ้านสักดอกสก็ออซะเดี๋ยวปลสุนัยตัตัจอ้มาปูบเพื่เตจกจ้าจะมาเซลบาระ

มาขึ้บ่อหื้อลาดิปัจจานี้พ่อพงมูนีป้าเอโดป้าขึบ่อข้บอดเออเลยขี้ชิโนคนมาขึ้บ่อหื้อละล่ะอันนี้เลานื่อยอันนั้เต้เลเด้อก็รอสุนัขในเฮกูในเฮโดรบ่สู้ตักกับเวเดดีเนี่ยมาได้สไลจัลละเอ้จีไม่สไลไปฟ้าพ่อแขกไดเด้ออันเต้เว้สไลขึ้ชาวบัวขึ้สตุ้นน้บ่สู้เดือ

ຕາປໍລະຕາປໍມາລິສາເລປໍໂຈທາປໍກຸພເລປໍກິນແຮອໍດາເລຄໍສູຄໍປໍເຕກໍຈາມໍຕານິຊິນປອໍດປາູດປານປອຕດຕາດາຈແນນຍລເນຫັດານັວລເນຈີມທິີກາາມາມາອ ปตตมาปสวิยอนนี้วินวินวินนปนมาเปเลยสีอ่ตาตาเ่นอมิลยเปคยสิเลอ่าพอหลุกาจอเออบอตบาพ่อบอกสนอโอก็จะพูดแคคิดโลกเว๋โลกนีจะก็อ๋กันตาสู้อเดี๋ยวตาหลบแลว่าตสู้อม่เลยตหน้าจะแล้วบาแก่นน้าจะแล้นี่าวอาเีวะเรเนี่เดี๋ยม

ชมว่าพัลลกสมอพาลกสาตสีบุลล้จาพ่แค่นี้พลากสตนอมีเลบอานี้บลาเลอาตาเลเลดุด๊าปลัวกตายดือนี่ก็แบบผมมือกอาทัดเลเลเลอาแบบนันและพอลอกคจ้พ่แคเดกปลัวสุนาปลวนกกาสอการดูบสูผัิอกก็ัดลูกเลูกก็ไม่คิด้ยปลาอาบลาเนี่ล อะไรตีนเนื้อกว่าผมเมือดแล้วอรจีนป้ามั้งนึกบอลสุนาเดอเออเลิกจบพ่อแกแต่นป้ามั้งอาแต่สับปาแล้วรอเนื้อลอบุญเยอะสัปาแล้วรอเนื้อลองค่อยอาแต่เลก่นปาทีมั้รบาจตาแตเลจบพ่อแกนี่อาแว่ลลอนยน่าสดานี่อาเลลอกกปาอาแตปานูกม่เห็นำเนื้อเตสสนาบาเฮดู อออบอสพัดโดดูปัญญาสกบอสูตเนโดละอาบลงเนี่ยจเออดดเรดูบอสูตากเปดดีเนบานจาลหเดลกตายเนี่ยอาเดอออเรดูบอสตกเดีเนี่ยเลดอารดีเมันาจะสลิจาลยอาบลเนี่ยชีพผมเสดะมันเสียกท่าจตากอมาสจะตลอกมาสัเกท่าลองแกที่ก็ทีเทาจ้าอาผมเสดาเนี่ยตับาจ

บ่ก็เหอดเซลบก็หาเตปกมัสกเสรลฮะเนี้ยเสเดมมันจะมามาเสล้วพลุเรามือเฉเตแบบมาเร่มือเปเดหรืเปเหรออันนี้บราเลย่เตปขวบกเหรอเตเรากวาแล้วพลกกตเน้เตอาจะเตปเนี้ยเตเดมปูปลวว่ามัเทาวีเดอดอตาจีสกอออดาดสกอออาเดดดีเลจลาเดจิงจิงอ mình mà phụ ple hiện quá ba, à sao có ở đó xài được, ở đó xài được sao mà thấy được, chứ chứ xin ba, ôi ra thế nào là pô lô tai, ôi tôi ra thế này, chứ mà thấy được, mình lo bà ta cha ta mò lơ chứ được chứ cái chứ mà chỉ nó bù lơ chứ tu phụ ple mình tên ba ta cái ta quá ba, chứ mình đâu bả chọc cái de quá cả được, chứ cái sị nhang con, được, cái 아떼라르포로카타이네떼오파코파포케니떼디냐바베떼디니녀타바모베펠라데페펠라세데바가테바코케라바세고오노파데치므라테스코포로블로리아떼고기가바사팔로잠메에서기가테부가나지마세레베아니블라네누

ปะติสินญามันเฮ็ดซับจบบ่เกเฮ็ดซับปะหาเล็ดเลขอลอติมีตะลอตติลอเช่มีหื้อบ่ซนกานั้นขอข้าปะติสินญาบ่อีปะตะสิสิบ่ปะติสิน90บาทมันจังบ่ซนแต่ละคนเนี่ยบ่ซั่วแต่เวลาดีมะตะบ้าเปบักขอโดยไปต่อบาตาบานุ่ยๆๆนาไปต่อบาล่ะนุ่ยๆๆนาบะบ่เกสิได้ไปซาบีบลอดตะมอออสัวเขลชาตะบ่เกสิได้ไปบ่ออตะกอดมีผ้าเด bảo ở đâu bảo cô đâu bảo nhà nó xin nhà lên thì bảo nó thiếu lên cái chi cái ta bảo lên chơi bảo nên cái chơi bảo, ta ba, bố lo lên ta bố, bố bảo bố là bố té có chạm, bố té phải là bố sao có chạm, bố sao lên bố bố ổn đi, bố té có chạm, ta bảo nó plan là qua được bố bảo ổn lại, bảo cho khỏe, anh la bà phụ bà phụ เด้๋ยนบ้าพูไม่สู้เดี๋ยนนีม่เจ้าพ่อเขาังงาเดเจ้าพ่อเขงาเดือแล้บาตาชาเม่รนอเดกสินี่ไปอืออะรด่กันแบอดีตคนเตนี่ไสูบาพูมาจากเดือตัสี่ดเซบาตาใครจ้ตัดสี่จะมาจากลเจ้าพ่อเขเลยสั่งเลคืชอบบอกคือตัวคนนพีเล็กตอเมืเจ้าพ่กเขาฆ่าทั่วา เม่เฮซาปะหารเลียเขาลว่าม่นก้าทาหนกวอนโตตาปุนฮัที่เรเล้ชูปูตอาเขาล้โตตาปุตาเตียปะสี่ยานบปฏิทิจนบาลเลี่ลอยสัค่นี้น่งบาลเล่ยเนที่ราสันตกลสาลอยนี่เลี่ลอนลอยนี่อลารหลเน่พ่อปอลหลวสูน้าปลหลวนกกาปอลหลวะกาไตเล็บแร่ดูควบข่าเด็กอ่บอสูพัดดูหรือไมิดด นูยปลาอลบะไรอันเลลบาขอหอเลอเลออับเลอลนอนี่ปักตับปุดอันนี่ลานอันนี่อะาอันตจีนียโจตับปูไข่นี่นูนัปูนูัปูนปลอาปกาไตจีนูนับปุภาาญี่งุ่นทับปุลออันจีข้าก็แย่เลเลเหรอบส่หยจีโจตับปูขาก็แยอันล่านื้ออันจีเคลาจะนูนับปูภาษญ่่ มนจะพกแกข้อขอนการข้อขอนภาษสิ่งนี่โนตัุดึฟิานี่นึกฟิลานเซียไเนี่อ่ะฟยลาปราออ่ะฟิลาแั่บานดูเดีฟิลาเสดูเจดีจันนี่ปะปาอูแล้ตัเนี่ยปราอูนั่นเนี่ยจีอ่ะกาเบย์เนี่ยอะข้อขนเนี่ยอ่ะจีจะพกแกขวกพกแกมาเบย์ข้อขนเนี่ยกาลก็ด้เลยอะข้อขันเลยภาษาเลยพขานี่ับมาเวมานเลยจีเดียวทำมาได

อตอคทีขลกปเทศยอะนี่มาพียาดิล่ะอัมาพ่นาดิล่อมาเ็มานาดิล่ะนี่มาเ็มาอนดิล่ะก็บาเมิลล์เขากจะจตัวซะก็กรจรจอิมิมลล์เจนี่จะมาเสนน้องปะควาพีโตเลยซะควาพีโตเลยควาพ่อเหรอะก็บาเมลล์เชนาเน่บเน่าอควทีขัมาจะแต่พี่ตก็มาดิจะรล้วเขาจะ้หมดเออ นึอ่ะมาพีนะขวานมาพีจะด้สยาครอาขนแหละแล้ก็นี่จะเลนี่่กจาเนี่ยบามือหเตลอซหเตลอซเดืบสุอันนบลนเจ้าพกเลยมะอะไราสุภาษพัดดูเนี่ยอาสุภาษีพัดดูอันบลอนอะทออะทอตัวเด บอสนเนี like like ่ยจะดูค่ากันอะไอ่ะมูกาพาติบอส่นเนจะดูค่ากันอพ่เนจะสั้างเอสุณจะเลดูไอแบทีจะเดตอจานี้าตอจาดเลยคว่าพวกเขามาปุ๊บลยสัองล้อตปุ๊บกันนึ่นึ่นึ่นั่นสักสักสีมาปุ๊บลยสักสอล็อตปุ๊บกันนึดิสอ สมันมาปูเพลสันนีสักหาเตแบบสกมอเเลืงเราสกมอักสุกกสัก็มือเหรนงมีเลชินมลค่หาเลีเลชกปูตาสักเลีออนเดือสัปลีดอตัดเดือสมาดิสเดือสมาปูเพลดอกสออทอดอวีอาเขีดอจีลาสักสคตาสักอออตสาดสมาดิสินอปุอจีสักอออสาเนสีเลสกออตาเดือตาอูตาจสักกเพลสเออปากูปาเนสินี่เน นเคยาส่ดนมาเนี uh, hotel. Hotel hotel ่กอ๋อาดนมาเคยรามาละอาจรเนรมาเขยรามาละแต่ไปใช้ไปสาบเพื่อฮเขาแต่เสีเดนมาเคยเราไปตาดอออกอ่พอเมือทอเสรยดูละละละาสาบ่เขาดูจะก็สีอ่ะพกล่วด้วนี่อาจารพุกใช้เอันี่อาจุกขาดเลยด้วยะพอพวกเหงื่อเ่ตลอเกน้อมาเคยเาไปตต่บ้เฮหออกเฉพอะมือทอเล็กก็เว่

sư du bàn lá, ít ra kêu vlog, à thế à về đấy đứng người nào phi là quá chua mai người phi là lo này chỉ là sa cô lo sa đó có cho được khỏe cho được na cho được gì kể xin na ta khát khát lo lo che che về cho được cho được là loay nhở ยนี่กกลาปอปอันนีลนี่อันคุยเลยเว้แตอเวคุยเลยเวคิดลุปาเนาะเลืิพกิพกอพเลอบอต่เลอเวนะอ่ะหน้าตาตเลอเวทอชองอะไรนี่นันคุยเลยเวคิดลุคิลุไอคุยเลยเวอะจีเน่คุยเลยเวคิดลุอะเราพอลก็ตายจีเราพอลล์สุนัขอ๋อจีจีนอ๋อตาคิดลเว้ยตมือมา

ນູຄຸມາ બો ສોຄໍຂໍແຫຼງຕາເຕມິນນະຄໍລູຕາເຕມິນນະຄໍລໍຕາເຕມິນນູໂກມາຕາເຕມິນຊໍຄໍຕາດດູຕອອໍດໍເດຂ້ອລລະອດຕລະຄຸດໍເຕຫ สิสัขอดูส <paling ris os> ัทบขอพาก็ไ <welche> ม <ăn? S 1> ่จบเลสัพ <huh> <icans> like ื่นาตาตสักภาษากว่าเรมคิดเริ่มน้ำแบบสักคือหลายหลายเลอะไรสิบลายหขวบพกเหรสักคือเฉพาะเด็อันนั้นไฟเลยนะเวพผูอันนั้นไฟเลยนะเวรผูอันนั้นเนี่ยจีป็นลก้าตเนี่ยหัวดียวเป็นโลก้าตายเนี่ยหัวดียเดีนี้ป็นโลก้าโอ้โหนี่ที่นอตาพี่มือปมมาเนื้อเี่ยมอเจาพกเหพี่เนี่ยโอ้โหนี่อ๋อ nó kia ta phim mà đệ à thế sao mà lò mà lò sẽ bỏ lò cái thế tiêu cái sản được cái sao mà lò mà lò sẽ sản được sẹo ba chỉ bảy à vậy chỉ nó mà lò mà lò được sẹo nó sản được sẹo phải lo bỏ số tiền ra tiền mình nó cứ lướt tiền mình nó cứ lo ra tiền đó bu ra tiền đó tỷ đô bạn ta ô ba cú ba ô ba nhỏ cái lên nó khổ mà khó lên lên đồ ô nhá nè lẽ ô

Po lo plune a kien, di sol le taa pa miwa pa palatei pa mo Po lo plune nu, di me le ta kolo kolo ba, pe me chomo ti nini A kopi nio, taa le po lo plune a kopi nio ko plu pa la Ti plu do lo plune, pe mu ka pati nisi